วันนี้เรื่องของสูตรจัดแบ่งเก้าอี้เริ่มปรากฏแล้วนะครับนั่นก็คือสูตรการจัดแบ่งเก้าอี้ที่ ทางพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับเขาออกมาพูดว่าการเจรจาต่างๆนั้นนะครับในที่สุดแล้วก็คงจะต้องมีการคุยกันให้ชัดว่าหากชาติไทยพัฒนาจะโหวตสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับเออเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องคุยเรื่องตำแหน่งให้ชัดนะครับแนวทางนี้ของพรรค เพื่อไทยนะครับแนวทางนี้ของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับเป็นแนวทางที่แตกต่างกับพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเขาพยายามจะบอกว่าการโหวตนายกจะไม่เกิดการการคุยเรื่องตำแหน่งรัฐบาลนะครับจะไม่เกิดจนกว่าจะมีการโหวตนายกก่อนมุมมองนี้พลังประชารัฐเขาเรียกว่าเป็นมุมมองแบบให้เขาเซ็นเช็คเปล่านะครับโหวตนายกไปแต่ไม่ชัดเจนว่าตำแหน่งในรัฐบาลคืออะไรนะครับส่วนชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชา เก๋าเกมกว่าหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเขาบอกแบบนี้ว่า ถ้าจะให้โหวตนายกต้องคุยเรื่องตำแหน่งในรัฐบาลให้ชัดก่อน นี่คือความเก๋าเกมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับพลังประชารัฐไผ่ลิกบอกว่าไม่ต้องคุยนะครับขอให้มีการ โหวตไปก่อน จะจัดสรรยังไงมาว่าทีหลังส่วนชาติไทยพัฒนาบอกว่าไม่ได้นะครับเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ พูดคุยกันนะครับให้ชัดเจนก่อนแล้วก็คุณวราวุฒิศิลปะอาชาเขาก็พูดเอาไว้ว่า ตัวเลขนะครับของสสเป็นประเด็นสำคัญสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าเกิดสสได้ราวๆสามร้อยกว่าๆเนี่ยนะครับเขาเห็นว่า สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลสูตรในการจัดสรรเก้าอี้เนี่ยควรจะอยู่ที่สัดส่วนเก้าต่อหนึ่ง นะครับเก้าต่อหนึ่งตัวเลขที่คุณวราวุฒิพูดไว้คือถ้าได้สสราวๆสามร้อยเนี่ยอยู่ที่เก้าต่อหนึ่งนะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมกลับไปดูที่ สูตรการจัดตั้งรัฐบาลนะครับกราฟิกตอนแรกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเอาเรื่องสามสิบ สามร้อยขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเสียงโหวตนายกของเพื่อไทยอยู่ที่สองเจ็ดเก้านะครับคุณวราวุฒิพูดตัวเลขสามร้อยกว่าๆเนี่ยเป็นตัวเลขที่ตรงกับที่คุณภูมิธรรมเคยพูดแล้วก็เป็นตัวเลขที่ตรงกับที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเคยพูดแสดงว่ามันอาจจะมีเป้าหมายในใจนะครับณเวลานี้ตัวเลขอยู่ที่สองเจ็ดเก้าแต่คุณวราวุฒิพูดว่าถ้ารัฐบาลได้เสียงสสสามร้อยก็จะ แบ่งเก้าอี้ตามสูตรเก้าต่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยตรงกับที่คุณสมศักดิ์เคยพูดนะครับว่ามันควรจะอยู่ที่สามร้อยกว่าสามร้อยกว่าๆตอนนี้สองเจ็ดเก้านะครับสามร้อยกว่าๆจะมาได้อย่างไรสูตรที่หนึ่งนะครับมาโดยการดึงประชาธิปัตย์สองเจ็ดเก้าบวกยี่สิบห้าก็จะเป็นสามร้อยกว่าๆนะครับกว่าไม่เยอะ แต่สูตรที่สองนะครับถ้าเป็นการดึงรวมไทยสร้างชาติเข้ามานะครับสองเจ็ดเก้านะครับบวกกับรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกนะครับตัวเลขสสจะเพิ่มขึ้นทันทีเป็นตัวเลขใกล้เคียงกับที่คุณวราวุธพูดเอาไว้หรือคุณสมศักดิ์เทพสุทินพูดเอาไว้นั่นคือสามหนึ่งห้าและนั่นคือตัวเลขมหัศจรรย์ซึ่งตรงกับที่สื่อทั้งหมดประเมินเพราะฉะนั้นตัวเลขสามหนึ่งห้านะครับเพื่อไทยยังไม่ได้เคาะว่าจะเอานะครับยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจะเอาเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเรื่องตัวเลขสามหนึ่งห้าว่าปริศนาวันนี้ไปถึงไหนแต่ถ้าเอาสิ่งที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชาพูดว่าตัวเลขสสของฝั่งรัฐบาลต้องอยู่ที่สามร้อยกว่าณวันนี้สองเจ็ดเก้าบวกสามหกเป็นสามร้อยสิบห้าตรงกับที่คุณวราวุธพูดเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่จะเกิดสูตรนี้ขึ้นจริงๆนั่นก็คือสสฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยจะมีอยู่สามร้อยสิบห้าแล้วก็จะมีพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติหากเอาตัวเลขที่คุณวราวุธพูดและคุณสมศักดิ์พูดจะมีความตรงกันตรงนี้นะครับนั่นก็คือประเด็นของรัฐบาลสองลุงซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เรื่องของรัฐบาลสองลุงเรื่องของรัฐบาลพิเศษเรื่องที่มีการพูดกันว่าทั้งหมดนี้คือทางออกของประเทศเนี่ยนะครับตกลงสิ่งที่เราเห็นในวันนี้มันเป็นทางออกหรือว่ามันเป็นทางตันนะครับอาจารย์ปริญญานะครับจะมาคุยกับพวกเรานะครับถ้าเกิด อยู่ในสายแล้วนะครับทีมงานลองแจ้งขึ้นมานะครับว่าอาจารย์มาหรือยังนะครับแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวช่วงถัดไปนะครับเราก็จะคุยกับคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับเรื่องของตัวเลขสามหนึ่งห้าที่พูดเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเลขซึ่งต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่า ทางพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้นะครับไม่ได้ปฏิเสธตัวเลขสามหนึ่งห้าแต่บอกว่าเรื่องของการจับมือกับรวมไทยสร้างชาตินั้นยังไม่ชัวร์นะครับคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับเขาบอก ให้สัมภาษณ์กับนัก ข่าวนะครับกับมติชนออนไลน์ นะครับคุยกับทางมติชนออนไลน์แบบนี้นะครับว่าเรื่องของตัวเลขสสณวันนี้ที่ชัวร์ยังอยู่เพียงแค่สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับยังไม่ใช่สามหนึ่งห้าคุณภูมิธรรมก็บอกว่าตัวเลขของรวมไทยสร้างชาติ ยังไม่ชัดนะครับคำว่ายังไม่ชัดเนี่ยน่าสนใจ ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าพรรคยังไม่มีมติหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้นะครับต้องลำดับให้ผู้ชมฟังแบบนี้ก็คือว่ารวมไทยสร้างชาตินั้นมีสองขยักมีสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มซึ่งเคยมีกระแสว่าพร้อมจะย้ายจาก รวมไทยสร้างชาติไปโหวตให้เพื่อไทยคำว่าย้ายข่าวบางช่วงถึงขั้นจะย้ายพรรคนะครับ สูงสุดถึงขั้นจะย้ายพรรคนะครับต่ำลงมากว่านั้นก็คือยังอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่จะไปโหวตให้กับเพื่อไทยเพราะฉะนั้นขั้นต่ำสุดที่มีข่าวคืออาจจะย้ายซึ่งตอนนี้ยังย้ายไม่ได้นะครับเพราะการย้ายจะต้องให้พรรคมีการขับซึ่งไม่มีทางนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นไปได้ว่าในกรณีรวมไทยสร้างชาตินั้น สิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่คือกลุ่มคุณสุชาติถ้าจะโหวตให้เพื่อไทยจะโหวตอย่างไรถ้าพรรคยังไม่มีมตินะครับเพราะการย้ายพรรคไม่สามารถทำได้ในเวลานี้นะครับต้องย้ำว่าการย้ายจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการขับออกจากพรรคเท่านั้นดังนั้นการย้ายเนี่ยยังเกิดไม่ได้เมื่อการย้ายยังเกิดไม่ได้เนี่ยนะครับก็จะต้องมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือเป็นแบบที่มีงูเห่า นะครับซึ่งเพื่อไทยเขาย้ำว่าเขาไม่มีงูเห่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จจะเป็นยังไงเพราะเพื่อไทยคงไม่สามารถจะไปย้ำเรื่องของพรรคอื่นได้เพราะฉะนั้นแบบที่หนึ่งคือมีงูเห่านะครับกับแบบที่สองก็คือเป็นแบบที่ จะมาแบบเป็นมติพรรคกรณีรวมไทยสร้างชาติตอนนี้นะครับคุณพีรพันธ์นั้นเขายังไม่เคาะนะครับมตินะครับแล้วก็คุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคดังนั้น ในกรณีรวมไทยสร้างชาตินั้นเป็นไปได้ว่าอาจจะติดอยู่ที่เรื่องของมติพรรคนะครับว่าพรรคจะเคาะอย่างไรนะครับการหารือกับทาง คุณสุชาติ หรือคุณธนกรหรือคุณอนุชานั้น สัญญาณข่าวร้อนแรงคุณสุชาติหรือคุณธนกร ก็เคยสื่อสารทำนองว่าพร้อมจะโหวต ให้กับเพื่อไทยนะครับแต่ กับคุณพีรพันธ์กับคุณเอกนัฏ กับคนที่มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารพรรค ในส่วนต่างๆนั้นยังไม่ได้ มีการตอบรับเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นเหตุนะครับที่ทำให้ คุณภูมิธรรมบอกว่าเสียงของรวมไทยสร้างชาตินั้นยังไม่ชัดเจนเพราะ คุณพีรพันธ์ให้สัมภาษณ์ว่ายังต้อง ขอคุยกันภายในพรรคก่อนแต่คุณ ภูมิธรรมเขาก็ยืนยันนะครับว่าตัวเลขสองเจ็ดแปดสำหรับสภาล่างนั้นถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่มั่นคงแล้วนะครับส่วนครม.ที่เป็นข่าวนั้น คุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นการ แสดงความคิดเห็นของแต่ละบุคคลที่ ให้ข่าวยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีการ พูดคุยเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคใด ต้องรอให้มีการโหวตแคนดิเดตนายกเกิดขึ้น ก่อนเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะต้องแยก เป็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือการคุยระดับเจาะเก้าอี้ครม.เกิดขึ้นหรือเปล่าประเด็นที่สองคือเพื่อไทยมีทิศทางในการจัดครม.ว่า คาดหวังอย่างไรหรือเปล่าผมเข้าใจว่าตอนนี้สองเรื่องเนี่ยเกิดความสับสนนะครับเรื่องที่ค่อนข้างแน่นอนและมีแหล่งข่าวยืนยันนะครับในพรรคการเมืองซึ่งเพื่อไทยไปชวนเขาร่วมรัฐบาลนั้นเขายืนยันกับผมว่ามีการคุยกันเป็นกรอบกว้างๆว่าสำหรับพรรคการเมืองที่จะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับหากคุณจะมาร่วม คนที่เคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลเดิมนั้นอย่าอยู่กระทรวงเดิมเหตุผลคือพรรคเพื่อไทยเขากังวลนะครับว่าถ้าเกิด นักการเมืองคนเดิมนะครับอยู่ในกระทรวงเดิมเนี่ยนะครับมันจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าการจัดตั้งรัฐบาลนั้น มีปัญหาหรือเปล่านะครับแล้ว ก็มีประเด็นนะครับว่า จะทำให้คนไม่ยอมรับ รัฐบาลหรือเปล่าดังนั้นนะครับในมุม ของเพื่อไทยนะครับเขายืนยันแบบนี้นะครับอย่างเป็นทางการไม่ คุยกับพรรคไหนนะครับแต่อย่าง ไม่เป็นทางการนะครับแหล่งข่าวในพรรคการเมือง แหล่งข่าว ในพรรคการเมืองนั้นเขาบอกผมแบบนี้ ว่าทางเพื่อไทยนะครับเขาพยายาม จะสื่อสารไปยังพรรคการเมืองรัฐบาลต่างๆว่า จะไม่ให้มีการดำรงตำแหน่ง นะครับในกระทรวงเดิมนั่นก็คือสมมติเป็นพรรค ภูมิใจไทยนะครับถ้าเกิด เอาภูมิใจไทยมาซึ่งเอามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้ คุณอนุทินอยู่สาธารณสุขนะครับรวมทั้งไม่อยาก ให้คุณศักดิ์สยามอยู่คมนาคมนะครับเพราะฉะนั้น ข่าวที่บอกว่าไม่มีการคุยกันเลยเนี่ยผมคิดว่า น่าจะหมายถึงไม่มีการคุยระดับตกลง กับทุกพรรค แต่กับบางพรรคนะครับ ผมเชื่อว่ามีการคุยกันไม่ได้คุยกับทุกพรรคแต่กับบางพรรคน่าจะมีการคุยกันนะครับซึ่งอาจจะหมายถึงคุยกับภูมิใจไทยหรือว่าคุยกับพลังประชารัฐแต่ละพรรคไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ายังไม่ได้คุยนะครับคำว่า ยังไม่ได้มีการวางโผต่างๆนานานั้นอาจจะต้อง ฟังนะครับแล้ว ฟังหูไว้หูนั่นก็คือ บางส่วนอาจจะไม่ได้คุยแต่บางส่วนเนี่ยน่าจะมี การคุยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับเป็นสัญญาณทางการเมืองที่อาจจะพูดได้ว่าทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยนั้นก็ อยู่ที่ตัวเลขสามร้อยสิบห้ามีปัญหาติดขัดแค่รวมไทยสร้างชาติ คุณภูมิธรรมไม่ได้บอกนะครับว่า ไม่เอารวมไทยสร้างชาติท่านผู้ชมสังเกตคำพูดให้ ดีๆนะครับคุณภูมิธรรมบอกว่ารวมไทยสร้าง ชาติยังไม่ชัดเจนแต่ไม่ได้บอกไม่ เอา นะแตกต่างนะครับถ้าเกิดจะ ไม่เอาต้องบอกเลยว่าเราไม่เอารวมไทยสร้างชาติ แต่คำให้สัมภาษณ์ของคุณพีรพันธ์คือรวมไทย สร้างชาติยังไม่ชัดเจนว่าจะมาร่วมรัฐบาลหรือไม่เพราะว่า คุณพีรพันธ์บอกว่า ขอคุยกันภายในพรรคก่อนเพราะฉะนั้นนี่ น่าจะเป็นสัญญาณว่ารวมไทยสร้างชาติยังไงก็มาแน่ เพราะว่าเมื่อวานนี้คำให้สัมภาษณ์คุณเศรษฐาก็บอกว่าที่หาเสียงเรื่องสองลุงนะครับเป็น เพียงการพูดนะครับในช่วงรณรงค์การเลือกตั้งนะครับแต่วันนี้ต้องดูความ เป็นจริงนะเพราะถ้าดูการสื่อสารของทีมเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างยืนยันนะครับว่า เขาไม่ปฏิเสธการที่จะมีรวมไทยสร้าง ชาติการสื่อสารทั้งหมดนะครับค่อนข้างยืนยันว่าจะมีรวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็ บอกว่านี่คือความเป็นจริง ทางการเมืองนะครับที่ทุกคนควรจะ ต้องทำใจยอมรับให้ได้กัน เพราะฉะนั้นภาพใหญ่ตรงนี้นะครับผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยน่าจะมานะครับแต่ มาแบบไหนมาวันไหนมาเมื่อไหร่นั้น ไม่ทราบได้นะครับ นี่ก็คือเรื่องของสถานการณ์นะครับกรณี พลังประชารัฐแล้วก็ รวมไทยสร้างชาติ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก ยูทูบ Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ